สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายอแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วก็วง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท เช่นเคยนะครับ สำหรับนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับก็เพ่งๆกันดีๆนะครับเป็นเสื้อที่ น้องที่ผมจะพูดถึงในวันนี้ออกแบบนะครับเป็นเสื้อวันเกิดของน้องที่ผ่านมา นานแล้วล่ะนะครับแล้วก็ น้องก็เต็มที่กับทุกผลงานจริงๆไม่ใช่แค่เสื้อวันเกิดนะครับแต่ว่าทุกผลงานที่ผ่านๆมาเลยนะครับก็เป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจากน้องพาขวัญพาขวัญน้อยใจบุญสมาชิกรุ่นที่สองของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วก็อยู่ในฐานะ โอชิของผมนั่นเองนะครับก็ ต้องบอกว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย เป็นช่วงที่ เหมือนเป็นปีทองของน้องพาขวัญเลยก็ว่าได้นะครับน้องได้รับโอกาสให้ทำโน่นทำนี่มากมาย เต็มไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ยูนิต อีราเองนะครับ ที่มีเพลงออกมาสองเพลงแล้วเพลงที่สามกำลังจะปล่อยออกมาแล้วก็ เพลงในซิงเกิลเนี่ยน้องก็มีโอกาสที่คนบนฟ้าก็ส่งดวงมาให้น้องให้น้องติดเซบสึอีกครั้งในเพลงกิงกัมเชคนะครับแล้วก็ น่าจะมีผลงานอีกเยอะแยะมากมายที่ จะตามออกมาเร็วๆนี้อย่างแน่นอนก่อนที่น้องจะหมดสัญญาฉบับแรก ไปนะครับ อ่ะ แต่ว่าสิ่งที่จะมาพูดถึงน้องพาขวัญในวันนี้เนี่ยก็จะเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นในงานโรดโชว์ที่ผ่านมานะครับที่จัดที่ยูเนียนมอลล์ก็คือ อ่ะทุกคนน่าถ้าใครได้ไปหรือใครได้ดูคลิป อ่าที่แฟนคลับก็ถ่ายกันมาแล้วเนี่ยน่าจะทราบดีว่า น้องพาขวัญ เลือกเพลงเพลงหนึ่งมาร้องเดี่ยวในงาน โรดโชว์ในครั้งนี้นะครับก็คือเพลง จากใจผู้สาวคนนี้ซึ่งเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ ไทบ้าน เอ็กซ์ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท จากใจผู้สาวคนนี้ที่ต้นฉบับก็คือน้องโมบายเป็นคนที่ร้องไว้นะครับแต่ว่า ตอนนี้น้องโมบาย ออกจากวงไปแล้วหมดสัญญากับวงไปแล้ว เพลงนี้ก็ไม่ได้หายไปนะครับเพราะว่า น้องพาขวัญก็นำเพลงนี้มาร้องอีกครั้งในงานโรดโชว์ ครั้งล่าสุดนะครับที่เหมือนน้องตั้งใจที่จะสื่อว่า อยากที่จะขอบคุณทุกคนที่ ทำสิ่งดีๆให้แก่น้องนะครับที่น้องเข้ามาใน ในที่ตรงนี้ใน โฟร์ตี้เอท Group แห่งนี้แล้วก็ มีโอกาสได้ทำอะไรหลายอย่างมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น คุณครู ผู้บริหารที่ให้โอกาสดีๆแก่น้องนะครับไม่ว่าจะเป็น member ด้วยกันที่ ให้ความอบอุ่น ให้กำลังใจน้องอยู่เสมอรวมถึงแฟนคลับของน้องทุกคนด้วยที่ไม่เคยหนีหายจากน้องไปไหนนะครับน้องก็ ร้องเพลงนี้แบบ จัดเต็มอ่ะนะครับคือผม อยู่ในงานวันนั้นด้วยนะครับแล้วก็ พอดนตรีมันขึ้นมาแล้วน้องร้องดีใจที่มาพบเธออยู่ใต้แผ่นฟ้า รอยยิ้มที่ส่งมอบมามันคือกำลังใจคือแบบโอ้โห ฟังแล้ว มันได้อะนะอารมณ์มันได้เลยอะเสียงของน้องพาขวัญน้องร้องเพลงลูกทุ่งดีอยู่แล้วแล้วก็ โดย เนื้อหาของเพลงมันก็ดีแล้วก็ตัวน้องเองก็ร้องออกมาจากใจจริงๆผมก็ ฟังไปเรื่อยๆฟังไปเรื่อยๆแล้วก็ เหมือนน้ำตามันซึมออกมาไม่รู้ตัวนะแล้วก็ท่อนฮุก ขอบคุณเด้อที่เธอเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตกันขอบคุณ จากใจผู้สาวคนนี้โอ้โหท่อนนั้นนี่แบบ น้ำตาไหลอะแล้วแบบมือนี่โบกแทงโบกแทงไฟทั้งเพลงเลยนะคือแบบ อยากเป็นกำลังใจให้น้องอะคือแบบ โอ้ ฟังแล้วมันประทับใจซาบซึ้งตรึงใจมากๆนะครับน้องกลั่น ทุกความรู้สึกลงมาในเพลงนี้แล้วมันออกมาได้ประทับใจมากๆนะครับเป็น จากใจผู้สาวคนนี้อีกเวอร์ชันหนึ่งที่ ตราตรึงเข้าไปในหัวใจผมได้ ตลอดไปอย่างแน่นอนไม่มีวันลืมอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ย ในงานนี้มันจะมีช่วงไฮทัชใช่ไหมครับที่ผมก็ตั้งใจจะไปพูดขอบคุณ น้อง ตั้ง ในทุกความรู้สึกมากมายเต็มไปหมดนะครับคือ ส่วนหนึ่งนะก็อยากจะไปแสดงร่วมแสดงความยินดีแก่น้องที่ น้องสู้ไม่ถอยแหละแล้วก็ ไม่เคย ไม่เคยยอมแพ้แล้วก็สุดท้ายทุกน้องก็สามารถติด ทีม เอ็น ไฟว์ ตามที่น้องหวังไว้จนได้นะครับก็อยากจะไปแสดงความยินดี กับน้องตรงนั้นด้วยแล้วก็อยากจะขอบคุณน้องที่ไม่ท้อถอยไม่ได้ ไม่ทิ้งเส้นทางนี้ไปกลางทางนะครับก็อยู่ในวง ที่คอยสร้างความสุขให้แก่แฟนคลับอยู่เสมอก็ ตั้งใจจะไปพูด เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ ประเด็นมันก็คือ น้อง เขาเรียกว่า ด้วยระยะเวลาเนาะ งานไฮทัชมันมีเวลาให้คุยได้แค่สามวิ ต่อคนเผลอๆโดนเร่งให้เร็วขึ้นอีกมันก็เลยแบบไม่ได้มีโอกาสได้ คุยเรื่องราวรายละเอียด ต่างๆมากมายเยอะแยะสักเท่าไหร่นะครับคือ หลักๆนะอันนี้อันนี้เสริมมาก็คือ ตอนที่ ผมอยู่ในคอนเสิร์ต อ่า Battle แล้วเชอร์ก็บอกพูดเหมือนจะพูดอะไรสักอย่างแล้วก็เรียกชื่อ พาขวัญออกมาคนแรก แล้วก็ขมิ้นตามมาผมนี่แบบณเวลานั้นนะคือแบบมันแป้วเหมือนกันนะอยู่ๆอยู่ๆเชอร์ก็เรียกน้องออกมาคือแล้วอ่ะด้วยระยะเวลาของ สัญญาของรุ่นสองมันก็ใกล้จะหมดแล้วด้วยก็เลยไม่แน่ใจว่าเขาจะจัดช่วงนี้แบบเพื่อเปิดหัวขึ้นมาให้น้องประกาศอ่ะ อ่ะในทางนั้นหรือเปล่าใช่ไหม แต่ว่าพอมาเนี่ยอ่ะ กลายเป็นว่าประกาศ ว่าน้อง ติด ทีม เอ็น ไฟว์ จนได้เนี่ยคือแบบโอ้โหนะช่วงเวลานั้นนี่คือ ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่แล้วนะคือแบบดีใจแบบบ้าคลั่งมากๆใครนั่งอยู่ใกล้ๆผมในแถวนั้นนะจะทราบเลยว่า ไม่สนแล้วลุกขึ้นยืนเลยแล้วแบบ ติดแล้วเว้ยติดแล้วเว้ยคือแบบ โอ้โห คือเราก็เชียร์น้องมาตั้งแต่ ไหนแต่ไรแล้วแล้วก็ตั้งข้อสงสัยมาตั้งแต่แรกแล้วว่า ทำไมน้องไม่ติดทีมตั้งแต่แรกนะครับแล้วก็ ผลงานใน theater มันก็พิสูจน์ว่าน้องทำ หน้าที่ได้ดีจริงๆตั้งแต่ร้องเพลง อ่า เขาเรียกนะบันทึกรักจากไดอารี่ที่มันเหมือนเป็น เป็น signature ของน้องเป็นภาพติดตาไปแล้วว่าอ่ะพูดถึงบันทึกรักจากไดอารี่เนี่ย นึกถึงพาขวัญคนเดียวเลยไม่นึกถึงคนอื่นเลยเพราะว่า น้องทำผลงานได้ดีมากๆในทุกครั้งที่น้องได้ขึ้นแสดง นะครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็น้องก็มีโอกาสได้ร้องเพลง พระจันทร์เสี้ยวแทนน้องพาน้องน้องพาขวัญเลยล่ะ <laughs> แทนตัวเองทำไมแทนน้องตาหวานอีกในบางบางแมตช์ซึ่งโอ้โหฟังแล้ว กินใจมากๆอ่ะคือน้องร้องแบบมั่นอกมั่นใจมากๆไม่ ไม่เป๋ไม่ตื่นเต้นไม่อะไรเลยอ่ะคือโอ้ยเก่งเก่งนะครับแล้วก็จะมี โอกาสได้ขึ้น stage ในช่วงท้ายๆใช่ไหม ซึ่ง น้องก็ทำได้ดีแหละนะครับแล้วก็ ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาผลงานน้องอะในอีร่าเงี้ยโดดเด่นมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นเด็กดื้อ หรือ อ่าแกงหม้อใหญ่ โอ้โห น้องทำผลงานได้ เฉิดฉายจริงๆ แล้วก็ งานโรดโชว์ต่างๆทั้งหลาย หรือว่า เวลาออกงานต่างๆ ที่หน้าที่น้องหลักๆก็คือการเป็น ที่น้องทำได้ดีมากๆเลยนะก็คือการเป็น เอ็ม ซี ที่สามารถเรียก เสียงเฮเรียกเสียงฮาเรียกเสียงหัวเราะ สร้างความสุขสร้างรอยยิ้มให้แก่ แฟนคลับทุกคนได้เสมอเนี่ยซึ่งผมมองว่าไอ้สิ่งตรงเนี้ยมัน มันคือส่วนมันคือจุดขายของน้องพาขวัญและมันมันน่าจะช่วยเติมเต็มของทีม เอ็น ไฟว์ ให้สนุกสนานยิ่งขึ้นไปอีกได้นะครับแล้วก็สุดท้ายน้องก็ทำผลงาน ได้ดีจนเข้าตาคณะกรรมการแล้วก็สามารถติดทีม เอ็น ไฟว์ ในที่สุดนะครับก็ ดีใจดีใจมากๆจริงๆตั้งใจจะทำคลิปนี้ตั้งแต่ช่วงน้องติด เอ็น ไฟว์ ใหม่ๆแล้วแต่ว่าสุดท้ายก็ยื้อมาจนถึงวันนี้แล้วก็มาเพิ่มเติมด้วยเรื่องราว ที่น้องร้องเพลงจากใจผู้สาวคนนี้อีกก็ ประทับใจมากๆนะครับก็ขอบคุณจากพี่บ่าวคนนี้คนหนึ่งเลยก็ ขอบคุณน้องพาขวัญเช่นกันที่มาอยู่ตรงนี้มาสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มให้แก่พี่ได้เสมอจากใจพี่บ่าวคนนี้นะจ๊ะอ่าสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ